บอกกล่าวแม่นางน้อยธรณีมือนี้ลูกหลานชุมชนหนองผักแว่น ได้ทำการจุดบังไฟเพื่อถวยฟ้าพญาแถนเป็นมือที่สองบอกกล่าวทั้งญาปูญาตาภูมิบ้านภูมิเมือง กับการจุดบังไฟมือนี้ขอท่านญาได้ตื่นตระหนกตกใจ ขอให้การจุดบังไฟมือนี้เป็นไปในความราบรื่นตลอดปลอดภัยบังไฟบังแรกเปิดงานในมือนี้ได้รับเกียรติจากทีมงานของพยัคฆ์บูรพาเป็นบังไฟของท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโพธิ์ทอง เป็นบังไฟตกข้างมาแต่หมู่บ้านนะครับ มาจุดมือนี้บังแรกขอให้ขึ้นสูงสูง ลงซาซาตกใกล้ๆได้หลายๆสิบสี่สิบคือลูกอะไรกำกับ ทุกจุดทุกมองเรียบร้อย ปลอดภัย ขอให้ทีมงานจงโชคดีสามสองหนึ่งไป
ไปโลกไปดันไปดันไปดันไป เมียนพาไป เมียนพาไป ดันไป เมียนพาไป
โอ้มันคือเชี่ยกักเลย
ที่ลี่เลย พยัคฆ์บูรพานะครับ โอ้ฮอนหายใจบ่ออก
ว่าแบบนี้มันต้องล้างไว้ตั้งมือนี้แล้วก่อนสิไปจูบมืออื่น
เสียงขึ้นนิ่มครับเดี๋ยวเนาะพอเอ้ยจังหวะขึ้นนี่
มันนิ่มดอกมันนิ่ม
พยัคฆ์บูรพานะครับ บนฟ้านะครับ
ไหลหรือว่าไหล
โอ้ยหลายแห้งนะครับ ทองพักดีก็มีเด้อ
มันนิ่มดอก
ทองพักดีน้องธิดาพร
สี่สิบ สี่สิบห้า
ที่เด็ดวังหินก็มี
โยกในโลกโยกในโลก
ไผบ่มาสิเสียใจนะครับมื้อนี้
โยก เอ อ โอ้ย
อะว่าไปก่อนนะ
เด็ดเรียบร้อยระบบยอดระบบเผาทำงาน ยอดสูงบ่เปิดปุ๊บเบาเลยนะเบิ่งกันไปละบ้านราคาบ่สูง
ราคาบ่สูงบั้งไฟตกค้างจากหมู่บ้านนี้นะครับ พยัคฆ์บูรพา
ร้อยผ่าน
หนึ่งร้อยผ่านไปแล้ว
ใส่หัว
รางวัลนะครับ ครับสุดยอดครับ สุดยอด
อยู่เสยแล้วโอ้นี่ดิ
สองหมื่นผุนรางวัล
อยู่ในก้อน
ครับตากล้องกำลังเดินขวาให้
อยู่ในก้อน
ว่ามันสิสี่ร้อยหลายเติบเด้นี่
กระหลายแล้วใครว่าว่าหลายล่ะ
โอ้ย บินซ้ำอยู่ได้สี่ร้อยหลายเติบพี่น้องนี่ในกลางบ้านขาวนี่เด้อพี่น้องเบิ่งนะฮะ
สี่ร้อยลายเติมนะครับ ไฟตกค้างจากเมื่อวานนี้นะครับพยัคฆ์บูรพา
อยู่ในก้อนขาวนะมันจะมีจุดดังๆน้อยๆนะครับ มันจะเบียดทางขวาครับสี่ร้อยผ่าน
ปาด โอ้สี่ร้อยผ่านไปแล้ว
ตัวโตว่าเอาบางนี่ลงเอิงใครได้บ่ว่าซั่น
สี่ร้อยผ่านไปแล้ว
<laughs>
ยังอยู่เครื่องฟ้าอยู่เลยนี่
โอ้ ได้หลายครับได้หลาย
ถึกถึกเลยบ่โต
เออ
โตโตถึกเลยบ่
ถือ ถือจนดอนแล้วเชิญเมินตาพี่น้องฟังเล่าละ
ได้ยินว่าเงินหมื่นหกคนพักกันสิบเขาไปเอาแล้วม่อนจะทั้งทีหลวงพ่อรวบรวบรวมเงินแล้ว
ฮะ อยู่ในเมฆบ่นี่
สามสิบพัน
สี่ร้อยสามสิบผ่านไป
โอ้มันสิบ่แปะแปะหาร้อยคุณวะ
อยู่ในเมฆ
แล้วตากล้องเขาไปใส่เบิดละบัดนี้
อยู่ในเมฆนะ
ก็ตายตาย
ก็ย่างน้ำกับท่าน
เอาโอ้นี่ ออกมาแล้ว
เอาลงเอิงใครผิดบังแล้วบ้านนี้
ต้น
อยู่ในเมฆต่ำนี่
สี่สักลากสักลากอยู่ทั้งปลาอ้อยเด้อโอ้มันคือเห็ดคักเลยบางเนี่ย
ในก้อนย่อนย่อน
อืม
ครับในช่องน้ำเงินพื้นนี้ไงนะครับระหว่างขาวสองก้อนสามก้อนนะครับ กลางๆน้ำเงินนะครับฟังทั้งในบ้านนะครับ
หกสิบห้าบาท
สี่ร้อยหกสิบห้าผ่านไป
ได้หลายคัก
สี่ร้อยหกสิบห้าแล้วเด้นี่
เคลื่อนตัวมามันที่มีก้อนขาวอีกก้อนขาวปนเท่าอีกก้อนหนึ่งที่ขวางตัวอยู่นะครับ
โอ้ยบอก
เคลื่อนตัวเข้าไป
โอ้ยปลายไม้ปลายไม้ดอน
ปาด
ปลายดอน ไปไป
ถ่ายก้อนมันที่เป็นเท่าทึบๆนะครับ
เดี๋ยวรอเวลาเลย
เท่าไรละสูมันคือได้หลายแต่นาฬิกากูที่บวกเลขถือบ่ดิ
อ่าสี่ร้อยเก้าสิบพัน
สี่ร้อยเก้าสิบแล้ว ป๋าสี่ร้อยเก้าสิบผ่านไปแล้ว
เตอร์
เอา
สี่ร้อยเก้าสิบห้า
สี่ร้อยเก้าสิบห้านะครับ
มึงจื้อว่าบาทนี่
นะครับบอกแล้วว่าให้ฟ้ามา
ไฟกัน ล่างแล้วจังได้จังได้หลาย
ไฟตกค้างแต่หมู่บ้านนี่นะครับ